เราบอกว่าอินเดียน่าสนใจเรามาต่อถามว่า
ครับผม
แล้วกองทุนไหนที่ลงทุนในอินเดียน่าสนใจบ้าง
กองนี้เลยผมติดตามกองนี้มาตั้งแต่กองที่เขาเปิดมา
ครับ
เขาชื่อว่า
ตึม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  แล้วเดาได้ไหม ไม่ไหวไม่ไหว ผมบอกเลย ธีมวันนี้โคตรโหด คุณเดาได้ไหมว่าคืออะไร
มึงเพลงมาเพลง
เหมือนธีมโจรนะจริงๆเหมือน ไม่ใช่ นั่นคือทุกคนครับนี่คือ
ครับผม
กองทุนไหนดีแล้วก็นี่คือธีมอินเดียครับ
นี่รายการกองทุนไหนดีเหรอ
ใช่
โอเค
โอเค
ดูว่ามันผิดรายการ
ไปสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่กองทุนไหนดีครับธีมปีนี้มากับคำว่า Fund Debate ครับผมไม่ต้อง10
ครับผม
10 10ตบมือเลย อย่าเสียเวลาแม่ง
ถ้าใครอยากรู้ว่า10 10 คืออะไร
ถ้าใครอยากรู้ 10 10ไง
ดู EP ที่แล้ว
ดูอีกแล้วเพราะตอนนี้จำไม่ได้แล้วช่างมันอย่ารีบรีบรีบ
ครับผม
อ่ะวันนี้คือธีมอินเดีย คำถามแรกแน่นอนนะทำไมต้องเป็นธีมนี้และทำไมต้องเป็นอินเดีย
นี่ดีเบตใช่ไหม
ดีเบตเหมือนเดิมมันดีเบตเหมือนเดิม
โอเคโอเค
นี่คือคำถามแรกครับคุณหมอนัท
นะฮะ คืออินเดียเนี่ยผมบอกเลยนะว่าทำไมถึงน่าสนใจ
ยังไง
ข้อแรกเนี่ยหลายๆคนไม่รู้
ข้อแรกคือ
เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา เป็นเขาเรียกว่าวันที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้นะแต่ว่าเป็นเดือนแรกที่ประชากรอินเดียเนี่ยมากกว่าประชากรจีนครับ
ที่ งั้นแปลว่าอินเดียจะโตเป็นที่เท่าไหร่ของโลก
คือปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเบอร์5อยู่เป็นเบอร์5อยู่รองเยอรมันอยู่เขาบอกว่า
อ่ะ ครับ
อีก10ปีแต่ไม่ใช่นะตามคำพูดเขานะอีก10ปีนะครับจะขึ้นเป็นอันดับ4แซงหน้าเยอรมัน
เอาแล้ว
และอีกเขาคาดหวังว่าอีกประมาณสัก5ปีหลังจากนั้นไปอีกอ่ะ
ครับ
น่าจะชนะเบอร์3คือญี่ปุ่น
เอาแล้ว
ฟังแล้วไงฮะ
แล้วมัน เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้คุณอย่าโน้มคุณอย่าโน้มแล้วเกี่ยวอะไร
เล่าให้ฟังก่อนว่าประชากรเนี่ยที่เยอะแล้วเศรษฐกิจที่มันโตเนี่ยหมายความว่าอะไรหมายความว่าคือที่ไหนมีคนน่ะที่นั่นมีการค้าขายที่นั่นมีการกินอยู่สังสรรค์ท่องเที่ยวใช่ไหมมันก็มีการค้าขายเกิดขึ้นมันก็เกิดธุรกิจถูกไหมฮะ
ครับผม ครับ
เกิดการค้าขายเกิดการค้าขายก็มีกำไรมีธุรกิจที่มันเติบโตบริษัทก็ได้กำไรแบบนะแบบก้าวกระโดดเกิดขึ้น
ฮะ จ้ะ
เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆถ้าคุณอยากลงทุนที่ไหนที่ได้ผลตอบแทนที่ดีคุณต้องไปหาที่คนเยอะๆครับ
ก็คืออินเดีย
อินเดียแน่นอนมาเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับและอินเดียเนี่ยนะประชากรเขาเนี่ย เขาพัฒนานะไม่ได้อยู่เฉยๆนะ
อืม
มีการที่เรียกว่าการใช้เทคโนโลยีที่มันมากขึ้น
ครับ
แล้วทำให้เลยเศรษฐกิจที่ มันโตเร็วเหมือนอเมริกาอะตอนช่วงหนึ่งที่แบบอีคอมเมิร์ซซื้อของออนไลน์กันอะหรือประเทศไทยก็ตามคุณรู้หรือเปล่าว่าประเทศไทยเนี่ยติดอีคอมเมิร์ซเบอร์1 ใน 10ของโลกนะ
ซื้อกันประจำ
F ของกัน
ซื้อกันกระหน่ำเฮ้ย
ไม่ต้องอะไร เมียผมเนี่ยวันๆเนี่ยนั่งอยู่หน้าจอทีวีเห็นเขาไลฟ์กันฮะ
เอาแต่ ไม่ ไม่ใช่แต่ไม่ได้เกี่ยวกับอินเดีย
เอาไม่เกี่ยวอินเดียเหรอเอาไม่เกี่ยวเฮ้ยผมว่าพฤติกรรมคล้ายๆกันนึกออกว่า
ไม่เกี่ยวกับอินเดียเลยใช่ อ๋อโอเคโอเคคนซื้อของคนซื้อของ
มันคล้ายๆกัน คนซื้อของคือ
เออ
นั่งๆดูอยู่ดูอะไร TikTok งี้เห็นละกด
เออ
F ไป F ไปนี่วันนี้เด้ง
ครับอ๋อน่าซื้อน่าซื้อ
ไลน์ผมเด้งมานะ
เออใช้บัตรเหรอ
<laughs> แล้วก็นี่ไลน์ส่งของด้วย
อืม
มีพัสดุมาส่งคุณธนัทนะครับอะไรอย่างงี้มาแล้วนะ
ครับ พฤติกรรมมันเกิดขึ้น
มันเกิดขึ้นแล้วมันก็
เออ
ผมคิดว่าเทรนด์ทั่วโลกมันเป็นแบบนี้หมด
ใช่
นะครับ
ซึ่งอีคอมเมิร์ซใหญ่เนี่ยของอินเดียคุณรู้ไหมชื่ออะไร
ชื่ออะไร
อาลีบาบา <laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่นะแต่เมื่อกี้คิดได้แต่
<laughs> ไม่ใช่ แต่มันได้แต่มันได้
เมื่อกี้มันขอโทษขอโทษนะครับกลับมากลับมาอืม
แต่มันได้ โอเค แล้วก็นอกจากนี้มันมีนโยบายของประเทศอินเดียนะมีเรียกว่าขยายตัวในอินเดียคือเขตการค้าเสรี
ครับ
แล้วก็นโยบายของอินเดียเนี่ยเขาทำตัวเป็นกลางนิดนึงตรงที่ว่า
ไม่อยู่ท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างเหรอ
คือจีนเนี่ย
เออ
นะเขาทะเลาะกับสหรัฐอเมริกา
อ่า
อินเดียเนี่ยก็เข้าข้างจีนบางเรื่อง
อ่า
บางเรื่องก็เข้าข้างสหรัฐอเมริกา
ก็คือทำตัวเป็นกลาง
ผมตัวเป็นกลางฮะกลางไหนก็ไม่รู้นะแต่คุณก็
อืม อ่าอ่าแต่
<laughs> แต่เขาว่าคือนโยบายไม่ว่าเป็นฝั่งไหนฝั่งตะวันตกมาหรือฝั่งตะวันออกมาเนี่ยเขาไปด้วยได้เสมอ
อืม
นี่คือข้อได้เปรียบของเขานะครับก็ทำให้เรื่องการค้าเสรีในอนาคตเนี่ยคนอินเดียก็จะมีแบบผลิตภัณฑ์ทั้งตะวันออกตะวันตกเนี่ยมาอยู่ที่เดียวกัน <laughs> นึกภาพเอาแล้วกัน
เออเออเออ
คือไปได้ทั้งสองที่แล้วก็แน่นอนเขามีอีกอันนึงผมชอบมาก Made in India
เอาแล้วเหรอ
มาแล้วฮะ
อ่า
มาประมาณ 3-4 ปีที่แล้ว
พวกอะไรอ่ะพวกอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนี้เขาทำซอฟต์แวร์ขาย
อ่า
ของคอนเซ็ปต์ของเขาง่ายมาก ที่ไหนขายอเมริกาขายซอฟต์แวร์ที่ไหนดีใช่ไหม
เออ
เขาก็เอามาไม่ได้ลอกเลียนแบบนะ
อ่าไม่ใช่
เอามาทั้งดุ้นเลยแต่ว่า
เปลี่ยนชื่อเหรอ
พัฒนาเปลี่ยน
<laughs> อ๋อ เปลี่ยนชื่อแยกไป
ชื่อนี่ร้ายแรงกว่าเดิมอีก
ขอโทษขอโทษมุกอ่ะ
พัฒนานิดหน่อย
พัฒนาต่อ
แล้วเขาก็
ก็คืออันไหนดีก็มาทำต่อ
ขายถูกกว่า
อ่า
เป็นไง
คุณเหมือนกันนะ
คุ้นๆเหมือนกัน <laughs> เพราะฉะนั้นผมว่าคอนเซปต์ของอินเดียเนี่ยคือเนื่องจากประชากรเยอะมันก็มี
ครับ
product หลายตัวแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาต่อยอดได้ผมว่ามันจะมาแซง กันทำไมตรงนี้เนี่ยฮะ
ใช่ ใช่
มันจะมาแซงแบบ ฝั่งอินเดียจะมาแซงจีนในไม่ช้าและผมเชื่อว่าโครงสร้างประชากรของอินเดียเนี่ยมันเป็นพีระมิดสามเหลี่ยมแบบชัดเจนมากเลยคือแบบ
อืมอืมอืม
เด็กๆที่มันเกิดใหม่มานะอีก10 ปีข้างหน้าเขาก็จะมากินอยู่ใช้ใช่ไหมตลาดการค้ามันจะยิ่งโตนะครับ
มันมีเรื่องนี้หนึ่งเรื่องหนึ่งอันนี้ผมต้องเป็นคำถามที่ดีของตอนนี้นะ มันมีเรื่องวรรณะเกี่ยวไหม
วรรณะเนี่ยต้องบอกว่าเป็นความเสี่ยงนะเป็นความเสี่ยงเรื่องหนึ่งของอินเดียคือคุณจะเห็นที่จีนเนี่ยแจ็คหม่าเนี่ยจากคนที่แบบเขาเรียกอะไรนะเป็นครูสอนภาษา
ครับ อ่า
แล้วขึ้นมาเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มได้เนี่ยไม่กี่ปีคนหนึ่ง generation เนี่ยขึ้นมาได้เลยแต่ถ้าอินเดียเนี่ยมีวรรณะคือสมมติคุณอยู่วรรณะล่างสุดจัณฑาล
ฮะ อืม
คุณจะมาเป็นแบบ นะเป็นคนที่แบบ
สูงวรรณะสูงไม่ได้ข้ามไม่ได้ดิใช่ป่ะเออ
วรรณะสูงๆไม่ได้เลยข้ามไม่ได้เลยอันนี้เป็นข้อจำกัด นะเป็นข้อจำกัดของอินเดียเลยเรื่องเดียว
ที่มันอาจจะเป็นประเด็นซึ่งก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไง
แต่ว่าผมเชื่อว่ามันก็จะค่อยๆเติบโตอย่างช้าๆแหละคืออาจจะไม่เร็วเท่าจีนแต่ว่า
ด้วย ความเหลื่อมล้ำของวรรณะประมาณหนึ่ง
ใช่ คืออีกเรื่องหนึ่งคืออินเดียเนี่ยเขาเรียกเป็นเอเชียใต้ เอเชียใต้แล้วมันสำคัญยังไงภูมิภาคนี้มันมีความสำคัญคือมันเป็นช่องทางเดินทางส่งของกันนู่นนี่นั่นแล้วก็เขาบอกว่าอย่างนี้คุณหนอมครับนี่ถ้าใครเชื่อนะเรื่องฮวงจุ้ย
เอาแล้ว
มันเป็นเรื่องฮวงจุ้ยด้วย
ตีมาสิซาวมานะซาวมา
นี่ คือว่าแล้วคือจะบอกว่า เขาเรียกอะไรนะปีนี้มันเป็นฮวงจุ้ยเปลี่ยนรอบ20ปีใหญ่ของเขาแล้วบอกว่าจากฝั่งอะไรนะฝั่งที่เป็นภาคกลางภาคอะไรเงี้ยจะอยู่ที่ภาคใต้ และอินเดียอยู่ไหน
ก็เป็น เอเชียใต้
เอเชียใต้เห็นไหม
มาแล้ว
มันลิงก์มาได้ไงวะ
นะครับและขอบคุณหมอนัทนะครับที่มาฟันธงในวันนี้แต่ภาพรวมคือคุณกำลังจะบอกว่าโอเคมันมีปัจจัยเรื่องประชากรผม
ครับผม
recap นะปัจจัยเรื่องประชากร
อ้าว ประชากร
โอกาสการเติบโตธุรกิจต่างๆมาแล้วก็มีการที่การค้าที่เป็นกลางทำ
ใช่ location ของเขาด้วย
location ที่ดีด้วยแล้วก็แน่นอนเมื่อกี้มีเรื่องมูเตลูอีกหน่อยนึง
ใช่ครับ จริงจริงๆมันเป็นเรื่อง
รวมๆกัน
location แหละผมให้มันเสริมเรื่อง
แต่ว่ามันสวยงามมันเข้าใจได้มันเข้าใจได้
เข้าไปนะฮะ
โดยรวมคือทุกอย่างมันเป็นปัจจัยเอื้อที่ทำให้อินเดียน่าสนใจ
ใช่ ใช่ครับ
ใครฟังแล้วคิดว่ามันน่าสนใจก็จดไว้ใน list นะอินเดียนะแต่ทีนี้มาต่อฮะเราบอกว่าอินเดียน่าสนใจเรามาต่อถามว่า
นะ ครับผม
แล้วกองทุนไหนที่ลงทุนในอินเดียน่าสนใจบ้าง
กองนี้เลยผมติดตามกองนี้มาตั้งแต่กองที่เขาเปิดมานะครับเขาชื่อว่าบัวหลวงภารตะโอ้โห
ครับ โอ้แค่ชื่อก็รู้แล้ว โอ้โห
คนคิดชื่อนี่ใช้ได้นะผมชอบมากนะ
ใช่ใช่ใช่
ภารตะนี่คือรู้เลยว่าเป็นที่ไหนนะครับ
ที่ไหนนะ ภารตะของอินเดียแน่นอนนะฮะเอามา
โอเค ครับผม กองนี้
ลง ครับ
เป็นกองที่เหมือน EP แรกเลยก็คือเป็นลงเขาเรียกเป็น feeder fund คือเป็นลงต่างประเทศโดยใช้เงินเนี่ยไปลงผ่านกองทุนชื่อนี้นะครับ RAM นะ RAM นะ
แรม
อินเดียนะครับบริหารโดยนะครับก็คือ Nippon Life India Asset นั่นเองนะครับ
แล้วมันมีนิปปอนไลฟ์ด้วยเกี่ยวเลยมันเป็นญี่ปุ่นไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รวมกัน <laughs> ขอโทษทีนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคือเห็นชื่อแล้วก็สงสัยแต่ว่าเป็นอินเดียแอสเซท
ครับผม นะ เป็นบริษัท
เป็นบริษัทลงทุนบริหารจัดการ
Asset Management นะครับที่ดูแลในเรื่องของสินทรัพย์ในการลงทุนนั่นเองนะกองนี้น่าสนใจคุณหนอมครับเขาหุ้นเนี่ยในอินเดียมีเป็นหลักพันเลย5-6 พันเลยแต่ว่าเวลาเลือกเนี่ยเขาเลือกกองไซส์หุ้นเนี่ยเขาจะมีแบบกำหนดนะว่าขั้นต่ำต้องหุ้นต้องขนาดใหญ่ขนาดไหนนะไม่เอาหุ้นเล็กมากๆหรือหุ้นใหญ่จนเกินไปอะไรเงี้ยเขามีการกำหนดไว้แล้วก็มีเทคนิคในการเลือก
ครับ
นะฮะเขาก็จะไป เฟ้นหาบริษัทที่พื้นฐานดีเติบโตสูงอะไรเงี้ยนะครับมาให้เราเหลือจาก 6,000 กว่าตัวนะ
อืม
5-60 ตัวเท่านั้นเองในการลงทุน
แปลว่าคัดเน้นๆจาก 6,800 6,000 กว่านะจากข้อมูลคือ
ใช่
6,800 โอ้โห
เยอะมาก
เดี๋ยวนะหุ้นไทยมีกี่ตัว
ไทยมีประมาณ800
โอ้ย
<laughs> นะฮะ
แต่หุ้นอินเดียคือ 6,800 แล้วคัดเหลือแค่
เหลือ
50
50 60ตัวประมาณนี้
อ่า
นะแล้วก็ดูราคาด้วยคือการลงทุนในหุ้นนะครับเขาไม่ได้แบบว่าเลือกเสร็จปุ๊บเขาก็ลงเลยนะเขาจริงๆเขามีเขาเรียก Universe อินเดียเนี่ยที่สามารถลงได้นะเขาก็จะเลือกมาเฉพาะบางตัวที่ราคามันได้ด้วยเหมือนกัน
ครับ โอเคก็แปลว่าคัดหุ้นเน้นๆแหละถ้าพูดแบบง่ายๆคือหมายความว่าหุ้นจำนวนเยอะมากในอินเดียทั้งหมดถูกคัดมาเป็นตัวเน้นๆมาถามต่อแน่นอนคัดเน้นแล้วดีจริงเปล่า
ครับผม ดีจริงหรือเปล่ากองนี้ถ้าลองไปเทียบผลตอบแทนย้อนหลังนะเทียบกองอื่นๆด้วยนะ
เออ เออ
กองนี้ถือว่าเป็น top performance ตัวหนึ่งเลย
ครับ
ประมาณนั้นเลยนะฮะงั้นถ้าใคร ลองไปดูนะผลตอบแทนย้อนหลังในอินเดียเนี่ยก็ช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้ย
ใช่
return สูงมาก
จากผลตอบแทนนะจากข้อมูลที่เรามีนะได้ผลตอบแทนนะรวมเฉลี่ยนะ
นะ
3 ปี
ครับ
18%
18% 3 ปีที่ผ่านมาถือว่าใช้ได้นะ
5 ปี 12.18%
ต่อปีนะนี่เฉลี่ยต่อปีนะ
นะ เฉลี่ยต่อปีนะใน3 ปีกับ5 ปีก็ถือว่าเยอะ
เยอะสิ
นี่
เยอะเลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคืออาจจะหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันแพงไปยัง
ใช่พอมันเยอะมันดูน่ากลัวนะแบบเฮ้ยแพงไหมหรือเปล่า
อันนี้จริงๆผมพูดตรงนะหุ้นอินเดียเนี่ยเริ่มแพงละเริ่มแพงแต่ว่ามันมีข้อหนึ่งที่น่าสังเกตคืออย่างนี้เนาะ growth rate หรือว่าอัตราการเติบโตเนี่ยก็สูงด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเปรียบเทียบเรื่องของราคา PE แล้วกันเรื่อง PE นะถามว่าสูงไหมก็เริ่มสูงแต่ว่าอย่าลืมว่ามันมี growth story ที่มันเติบโตได้ในระยะยาวอยู่เพราะฉะนั้นถ้าทยอยลงทุนเนี่ยผมเห็นด้วยแต่ถ้าจะลงเงินก้อนตอนนี้ก็ถือว่าอาจจะได้ของแพงขึ้นมานิดนึงประมาณนั้น
ครับ ผมถามเพื่อคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเมื่อกี้มันมีศัพท์เทคนิค PE มันคืออะไรทำไมยิ่งเยอะหรือมันถือแปลว่ายิ่งแพง
ครับผม PE เนี่ยก็คือมันเป็น price ราคาหุ้นต่อด้วยหารด้วย
earning
earning ก็คือรายได้นะครับพูดง่ายๆว่าคือถ้าราคาหุ้นมันสูงมากๆแล้ว earning หรือว่ารายได้ของธุรกิจของที่ลงทุนด้วยเนี่ยมันน้อยเนี่ย ก็ตัว P อยู่ข้างบนมันเยอะไงมันก็จะแพงถูกไหมฮะแต่ว่าถ้า earning มันเยอะหรือรายได้มันเยอะนะครับราคาเท่าเดิมนะสมมติราคาเท่าเดิมนะแสดงก็ไอตัว PE เนี่ยก็จะน้อยลง
กำไรป่ะ
อะไรนะ
earning มันกำไรป่ะต้อง
earning เนี่ยใช่
และคำถามตอบมาแน่นอนทุกเกาะทุกเทปเหมือนกันคือแล้วทำไมต้องเป็นกอง
ครับ
B ภารตะ
เมื่อกี้ที่คุยกันไปแล้วกองนี้เนื่องจากเขาคัดหุ้นค่อนข้างดีนะผมดูใน portfolio เนี่ยที่เขามีอยู่ปัจจุบันเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับสอง
ครับ
กองนี้ก็รักษา performance ได้ค่อนข้างดีความเสี่ยงเนี่ยน้อยกว่าชาวบ้านด้วยในบางปีนะครับที่ drawdown มันมาเกิดขึ้นในหุ้นอินเดียนะไม่ว่าจะเกิดจากเรื่องโควิดเอยอะไรเอยเนี่ยลงน้อยกว่าชาวบ้านด้วย
กระทบน้อยกว่า
กระทบน้อยกว่า return ระยะยาวแล้วก็ดูแบบ performance ก็ดูดีกว่า
ความเสี่ยงเป็นอย่างไรถ้าเทียบกันนะถ้าเทียบมันก็คือเป็นลงในกลุ่มประเทศไหม
ครับผม ในประเทศเพราะฉะนั้นความเสี่ยงก็คือคนที่ต้องจะลงกองเนี้ยต้องเข้าใจอินเดียในระดับหนึ่งนะ
เข้าคำว่าเข้าใจอินเดียคือ
เข้าใจว่าเศรษฐกิจอินเดียมันขับเคลื่อนจากอะไร
โอเค ไม่ใช่ผมแบบผมชอบดูหนังอินเดียไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
หรือแบบว่าเฮ้ยเขาไปอินเดียมาแล้ว
ผมกินสตรีทฟู้ดเคยไม่เกี่ยวผม ไม่เกี่ยวตามรอยพระพุทธเจ้าอะไรไม่เกี่ยวเลยนะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวโอเค
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว คือคุณต้องไปเข้าใจว่าธุรกิจในอินเดียเขาทำอะไรกันส่วนใหญ่ผมพูดได้เลยนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแบบอุตสาหกรรมหนักนิดนึงนะแล้วก็พวกเกี่ยวข้องกับไอตัวซอฟต์แวร์
อ่า
ธุรกิจแบบนี้เทคโนโลยีอินเดียอะไรอย่างเงี้ยธุรกิจการบริการอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้นะครับ
อืม โอเคก็ต้องแปลว่าต้องเข้าใจธุรกิจในประเทศอินเดียประมาณหนึ่ง
ใช่
ถึงจะน่าลงทุน
อืม
ถามนี้ต่อแล้วเหมาะกับใครดีกว่า
ครับ หุ้นอินเดียเนี่ยเหมือนหุ้นไทยอ่ะคล้ายๆกันถ้าใครลงทุนหุ้นไทยได้ก็ลงหุ้นอินเดียได้เหมือนกันนะ
ฮะ เพราะมันเป็นแนวมองมุมมองของประเทศไหมคือมันไม่ได้เป็นรายอุตสาหกรรม
ใช่ ถูกต้องเพราะเขาลงกว้างได้กองนี้เขาลงได้แบบหลากหลายมากธุรกิจบางสมมตินะอีกสัก10
อ่ะ
ปีถัดไปธุรกิจค้าปลีกอินเดียจะโตมากกองนี้เขาจะไปเลือกหุ้นค้าปลีกมาให้เรามันก็จะมีความแบบ
ก็คือเหมือนเลือกประเทศนั้นว่าประเทศนั้นมันอาจจะมีธุรกิจบางอย่างที่เติบโตง่ายขึ้นนั้นถ้าคุณเข้าใจประเทศเข้าใจเศรษฐกิจในประเทศกองนี้อาจจะเหมาะกับคุณ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ ใช่ กองนี้ก็ตอบโจทย์เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่ามันมีเรื่องของ performance ย้อนหลังที่พิสูจมาแล้วแหละว่า
อืม
fund manager กลุ่มนี้เขาทำ performance ได้ค่อนข้างดี5 ปีย้อนหลังที่ผ่านมาก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างใช้ได้เลยแหละ
เป็นกองทุนหุ้น
อืม
ความเสี่ยงสูงแน่นอน
เสี่ยงสูงสิ
ความเสี่ยงสูงเสี่ยงสูงปัญหาคือ
ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์ดีฮะผมทุ่ม100อีกแล้วผมรับความเสี่ยงได้อีกแล้วหมอผมเห็นเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนมันดีอีกแล้ว
คุณเอาอย่างนี้อีกแล้วฮะ
ผม100มี100จัด100ในหุ้นได้เลยไหม
ครับผม
หุ้นอินเดีย
หุ้นอินเดียเนี่ยเข้าใจก่อนว่าภูมิภาคอินเดียมันคือ emerging market emerging market คือตลาดที่กำลังพัฒนานะยังไม่ได้พัฒนาเหมือนแบบพวก
ครับ
develop market พวกอเมริกาหรือว่ายุโรปเลย
เท่ากับไทย
ถ้าเปรียบเทียบ tier
เนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกันถ้าเปรียบเทียบเทียบเท่ากับไทย
tier นะเท่า
เท่าไหม
กับไทยเท่ากับเขาเรียกจีน
อ่า
ไทยเวียดนามไม่ใช่เวียดนามเวียดนามจะเป็น
เวียดนามไม่ได้
frontier ละ
เออใช่
ถ้าพวกฟิลิปปินส์
โอเค
พวกนี้กลุ่มนี้อินโดนีเซีย
อ่า
พวกนี้นะครับเป็น emerging market ก็เพราะฉะนั้นความเสี่ยงก็ผมว่าพอๆกันใครลงหุ้นไทยได้เมื่อกี้ที่บอกก็
ก็
ลงกองนี้ได้แล้วก็ถามว่า 100% ได้ไหมจริงๆก็ลงเยอะได้แต่ผมก็เชื่อว่าคือเราไม่สามารถไปรู้ได้ว่าอินเดียเนี่ยมันมีเขาเรียกอะไรนะลึกๆกับเป็นยังไงรู้เข้าใจเศรษฐกิจโดยรวมแต่ว่าอาจจะไม่ได้รู้ลึกๆว่ามันมี
อืม
story อะไรเพราะฉะนั้นถ้าเรามีเยอะมากถ้ามันมีเหตุการณ์มาแล้วแบบเฮ้ยอ้าวหมอนัทบอกแนะนำเยอะนี่หว่า
อืม
มันมีผิดพลิกโผบ้างเหมือนกันถ้าเรา เขาเรียกเราติดตามเรื่องข่าวอินเดียได้ไม่มากเนาะแต่ว่าถ้าเป็นหุ้นไทยเนี่ยเราเห็นอยู่นะ
ครับ ครับ เราน่าจะมีน้ำหนักมากกว่า
เราก็ลงน้ำหนักได้เยอะเพราะว่าเราเห็นเราเข้าใจว่ามันเกิดขึ้นอะไรกับเศรษฐกิจ
เอางี้ถ้าผมอยู่อินเดียผมก็ลงทุนกองนี้ได้เลยเพราะผมเข้าใจอินเดีย
ครับผม ใช่ใช่ก็คือ
แล้วจะมาลงในไทยทำไม
เดี๋ยวสิ
ใช่ฮะ
<laughs>
เออใช่จะมาลงกองนี้ทำไมก็ไปลงที่อินเดียสิวะ
ใช่ ถูก ใช่
แต่ความหมายคือถ้าคุณเข้าใจดีหรือคุณรู้จักดีคุณใช้เพิ่มน้ำหนักได้
คือพูดง่ายๆว่าถ้าเราเข้าใจสินทรัพย์ไหนดีแล้วเพิ่มน้ำหนักได้อยู่แล้ว
อืม
นะครับ
โอเคนี่คืออีกกองหนึ่ง
บีพรตะฮะ
บีภารตะนะฮะเน้นนะของบัวหลวง
จะให้ร้องเพลงไหมเอาเพลงอินเดียขึ้นมาได้ไหมเพลงอินเดียขึ้นมา
ยา ขอเป็นสาวประกอบโดนทิปโดนแบนติดลิขสิทธิ์ แต่ว่านี่คือกองอินเดียแน่นอนก็สรุปภาพรวมง่ายๆนะครับทั้งหมดที่พูดมาปัจจัยที่น่าสนใจของอินเดียคืออะไรนะประชากรที่เยอะขึ้นธุรกิจที่เติบโตนะครับมากมายหลากหลายเกิดการค้าขายแล้วก็มีโอกาสเติบโตเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆในอนาคต
ครับ ครับ ฮะ ครับนี่มันต้องดีเบตคุณไม่ค้านผมเลยเหรอ
ผมเรื่องวันนะพอแล้วคำถามที่ดี
อ๋อโอเค
คนจะจำแค่นี้แหละว่าอุ้ยคำถามที่ดีว่ะ
อ่ะ
พอ
หรือว่าถ้าคนไหนแบบว่ามีมุมมองนะมีมุมมองมา
คิดต่างได้นะคือผมเราไม่อยากเทียบว่าจริงๆจริงๆในใจผมอยากจะถามตรงนี้ว่าถ้าเทียบกับ EP ที่แล้ว EP นี้ดีต่างกันยังไงซึ่งไม่ได้เพราะว่าเราทำ10
อืม
EP
อ่า
เดี๋ยว EP แรกเนี่ยได้
เออ
ถ้าสัก10 EP อ่ะ
มันจะเริ่มเหนื่อยแล้ว
มึงจะเหนื่อยมากใช่ก็คือเอาเป็นว่าเข้าใจได้ว่าแต่ละอันเมื่อกี้ที่เราพูดมาในซีซั่นนี้นะครับ
<laughs> ครับผม
Fund Debate เนี่ยเราพูดว่ากองทุนแต่ละกองเนี่ยมันเป็นทางเลือก
อืม
ที่คุณจะเลือกลงทุนและต้องรับความเสี่ยงให้ได้
อืม
เน้นย้ำอีกทีว่ามันคือเงินของคุณ
ได้
คุณต้องคิดให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุน
นะ
คำพูดของเราหรือสิ่งที่เราพูดมาเป็นการวิเคราะห์ให้ฟังว่าเฮ้ยมันน่าสนใจแต่จะให้น้ำหนักหรือจะลงทุนยังไงต้องเลือกต้องทำความเข้าใจมันด้วย
ครับ นะ ถูกต้อง ครับผมทำการบ้านหน่อยฮะนะฮะ
นะครับอ่ะ อะไรนะ
ทำการบ้านหน่อย
ขอทำการบ้านหน่อยด่าใครวะเนี่ยฝากไว้ครับก็อย่าลืมศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับแล้วก็ถ้าชอบอินเดียบีภารตะเป็นอีกหนึ่งกองทุนที่น่าสนใจครับผม
เออ ฮะ ครับผม ครับ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะพบกับกองทุนไหนดี Fund Debate ในตอนต่อไปสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ห้ามยิ้มเหมือนบัฟบัฟบัฟทองอ่ะ
โอเค
อ่า โหหน้านิ่งหน้านิ่ง
เดี๋ยวหน้าตัวเองก่อน
ไม่ไหวไม่ไหว